ช่วงไอเดียสอนศิลป์
ดินเบาของพี่โจนะครับตอนนี้เตรียมมาเรียบร้อยแล้วก็มีการไปผสมสีมาแล้วนะครับผมวิธีการก็คืออาจจะแต้มสีใส่สีเข้าไปในตัวก้อนดินตรงนี้เลยนะครับสีโปสเตอร์หรือสีอะคริลิกก็ได้นะครับผมสอนปั้นอะไรง่ายๆก่อนน่ารักน่ารัก กลมๆแบบนี้มันจะรีๆหน่อยแล้วกดให้มันแบนๆนิดนึงเอาสีดำนะครับกดให้แบนแล้วก็พับครึ่ง แล้วก็แปะเข้าไปข้างหน้ากดจัดแต่งหน่อย ต่อไปก็สีดำจุดๆ ขนาดเล็กใหญ่แตกต่างกันไปก็ได้นะครับ ปั้นสีดำมาเล็กๆ2อันแปะเข้าไป สีดำปั้นเป็นคล้ายๆกับรูปหยดน้ำเอาด้านที่เล็กกว่าแหลมๆนะครับแปะเข้าไปด้านบน หลังจากนั้นนะครับตัวอยากได้ปากยิ้มๆหน่อยชมพูแล้วกัน แล้วก็เอาไม้บรรทัดนะครับมากดตรงกลางส่วนที่เรากดตรงกลางไปเนี่ยมันคือช่วงที่จะเป็นรอยแยกของปีก เสร็จเรียบร้อยแล้ว1ตัวต่อไปอีก1ตัวนะครับสีเหลืองกับสีดำ สีดำนะครับปั้นเป็นเส้นๆนะครับอาจจะไม่ต้องเป็นเส้นบางมากก็ได้นะครับเส้นๆนี้เส้นเป็น รอบๆอย่างนี้ คุณสมบัติของ ดินเบาตรงนี้นะฮะ มันจะเป็นลักษณะที่คล้ายๆกันกับดินเบาดินเชื้อน้ำนะครับคือทั้งสองสีเนี่ยพอเราปั้นเสร็จปุ๊บใช่ไหมพอแปะปุ๊บมันจะดึงออกยากละเพราะฉะนั้นเราก็ต้องวางแผนในการแปะติดประกบกันให้ดีนะครับสีขาวมาทำตาเหมือนเดิมนะครับคล้ายๆกับตาของเต่าทองของเราเลยนะครับ สีดำกลมๆแปะเพิ่มเข้าไป จุดแดงๆเป็นแก้มแล้วกันเพิ่มความน่ารักกุ๊กกิ๊ก แล้วก็สีชมพูปั้นเป็นเส้นๆนะครับ มายิ้ม ที่จะใส่เพิ่มเติมเข้าไปนะครับนั่นก็คือนี่เอาสีขาวมาครับปั้นเป็นวงกลมแล้วกดครับกดเป็นวงกลมแบนๆแล้วก็จับปลายให้มันออกมาเป็นรูปหยดน้ำ แล้วก็ติด ใส่ลวดลายของปีกลวดลายปีกก็จะคล้ายๆใบไม้เลย ประมาณนี้เสร็จเรียบร้อย2ตัว ปั้นกันได้เสร็จเรียบร้อยมาจัดองค์ประกอบภาพกันครับกล่องที่พี่โตเตรียมไว้กล่องกระดาษระบายสีตกแต่งข้างนอกเรียบร้อยแล้วแล้วด้านใน เปิดให้โชว์ให้ดู ระบายสีฟ้าเป็นฉากหลังตรงนี้นะครับเป็นเหมือนกับกำแพงบ้านแล้วเดี๋ยวเราก็ไปตัดเอาใบไม้ต้นไม้กิ่งไม้ต่างๆนะครับมาจัดวางเข้าไป ตัดมาแล้วเหลือแถบด้านล่างเพื่อที่เราจะพับ และเดี๋ยวทากาวตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับสวนดอกไม้ข้างๆบ้านนะครับ แล้วบริเวณฝั่งข้างหน้าบ้านก็ใส่เป็นกระถางดอกไม้3กระถาง หลังจากนั้นก็เอาพระเอกของเรานะครับแปะประมาณอย่างนี้ เป็นแมลงที่ บินมา ตอมดอกไม้ ที่อยู่หน้าบ้านของเรา อาจจะเพิ่มเติมฉากหลังเข้าไป ในกล่องนะครับใส่เป็น ก้อนเมฆ เพิ่มเติมเพื่อนๆได้อีกหอยทากหรือว่า ตัวหนอนนะครับเอามา เดินเล่น อยู่ในฉากอื่นๆตรงนี้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ผีเสื้อนะครับ พอแปะเสร็จจัดองค์ประกอบแล้วนะครับก็ออกมาเป็นประมาณนี้สวนดอกไม้ข้างบ้านต้อนรับเจ้าแมลงน้อยมากมายที่มาตอมดอกไม้นะครับหัดลองปั้นทำให้เรานอกจากได้ชิ้นงานศิลปะแล้วยังได้รู้จักสัดส่วนอวัยวะส่วนต่างๆของเจ้าแมลงชนิดนั้นด้วยนะครับผมถ้าทำเสร็จปุ๊บอย่าลืมส่งมาอวดกันด้วยเดี๋ยวไปดูดีกว่าช่วงหน้ามีใคร จะได้ออกอากาศกับช่วงสอนศิลป์ Inbox ครับ